ว่างงานอยากหางานใหม่ อย่าลืมติดตามชุมชนคนหางานกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานประจำนะคะ ที่ร้านใบเมี่ยงค่ะ ร้านขายสินค้าและบริการเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เพื่อนๆที่สนใจมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ร้านใบเมี่ยงค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานประจำร้านหลายสาขากันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันว่ามีสาขาที่ไหนกันบ้างค่ะ สาขาแรกค่ะ สาขาอาคารอือจื้อเหลียง สาขาเซ็นทรัลเวสเกต สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สาขาสยามดิสคัฟเวอรี่ สาขาเซ็นทรัลบางนาค่ะ สาขาสีลมคอมเพล็กซ์ และอาคารออลซีซั่นเพลสค่ะ รายได้เฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 11,000 บาทถึง 18,000 บาทค่ะ มีเบี้ยขยันเริ่มต้นให้ 500 บาทต่อเดือน มีค่ายอดตามเป้าหมายด้วยนะคะ มี OT ค่ะ โบนัส และปรับเงินเดือนประจำปีค่ะ มีเครื่องแบบพนักงานให้ ตรวจสุขภาพประจำปี ทำงานอาทิตย์ละ 6 วันนะคะ หยุด 1 วันต่อสัปดาห์ค่ะ สำหรับหน้าที่ของพนักงานประจำร้านค่ะ จัดเรียงสินค้าพร้อมขาย และทำไฟโฟสินค้าด้วยนะคะ จัดทำชงชิมสินค้าค่ะ ดูแลหน้าร้านให้สะอาดเรียบร้อย ขายสินค้าให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดค่ะ เชียร์ขายสินค้าและทำการปิดการขาย เช็คยอดขายประจำวันค่ะ เช็คยอดสินค้าเข้าสินค้าออก ตรวจเช็ควันหมดอายุของสินค้า จัดเรียงขนมในตู้และชั้นวางขนมก่อนทำการเปิดร้านค่ะ และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ วุฒิการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขึ้นไปนะคะ วุฒิไม่ถึงแต่มีประสบการณ์ก็ยินดีรับค่ะ อายุระหว่าง 20-35 ปี ไม่จำกัดเพศนะคะ มีใจรักบริการค่ะ มีความขยัน อดทน ตรงต่อเวลา มีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะคะ ไม่สูบบุหรี่ค่ะ สามารถทำงานตามเวลาห้างได้ และสามารถใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ เดี๋ยวทางฝ่ายบุคคลจะติดต่อกลับไปเองหากคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆที่ข้างใต้คลิปนี้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 065-502-7043 ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ